ในคลิปนี้เรานำเสนอข้อมูลเบื้องหลังชื่อ Daijin และ Sadaijin แมวลึกลับ2ตัวที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องราวของ Suzume no tojimari Spoiler alert สำหรับผู้ที่ยังไม่รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะ
ก่อนอื่นเรามาว่ากันด้วยบทบาทของ Daijin และ Sadaijin กันก่อนว่าทั้งคู่มีความสำคัญกับเกาะญี่ปุ่นยังไงบ้างครับในเรื่อง
ในเนื้อเรื่องเนี่ย Daijin แล้วก็ Sadaijin เนี่ยเป็นศิลาผนึก หรือที่เรียกว่าคานะเมชิ การปิดประตูเฉยๆเนี่ยมันไม่สามารถระงับภัยพิบัติขนาดมหึมาที่มันเกิดขึ้นทุกๆ100 ปีได้ เราก็ต้องมีศิลาผนึก2ก้อนที่บรรจุตัวตนบางอย่าง ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมี Daijin Sadaijin แล้วก็ท้ายเรื่องก็จะเป็นโซตะ แล้วก็มีซูซูเมะจังที่จะไปเป็นเองด้วย ศิลา2ก้อนเนี่ยตะวันตกตั้งอยู่ในมิยาซากิ ตะวันออกก็ตั้งอยู่ในโตเกียว ผนึกส่วนหัวแล้วก็หางของไส้เดือนหรือว่ามิมิสึ ซึ่งตำแหน่งของศิลาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกยุคสมัยนะ แล้วคานะเมชิหรือว่าศิลาผนึกเนี่ยก็อิงมาจากตำนานหนึ่งของญี่ปุ่นนะ ก็คือตำนานปลาดุกยักษ์ใต้โลก หรือที่เรียกว่าโอนามาสึ ก็เป็นปลาดุกยักษ์ที่อาศัยอยู่ใต้เกาะญี่ปุ่น ถ้ามันขยับตัวเมื่อไหร่เนี่ยก็จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวขึ้น ตามตำนานแล้วเนี่ยก็มีเทพที่ชื่อว่าคาชิมะ เขาเนี่ยใช้หินขนาดใหญ่ที่เรียกว่าคานาเมชิเหมือนกัน แล้วก็ใช้กดทับหัวและหางของปลาดุกยักษ์เหมือนกัน แต่ทีนี้ก็มีเงื่อนไขอยู่ ถ้าเกิดว่าเทพเขาเนี่ยชะล่าใจหรือว่าต้องไปทำกิจอย่างอื่น หินที่กดทับไว้เนี่ยมันก็จะหลวม แล้วก็ทำให้ปลาดุกเนี่ยขยับตัวแล้วก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้น แล้วที่จังหวัดอิบารากิเนี่ยก็มีศาลเจ้าคาชิมะ เป็นสถานที่บูชาเทพคาชิมะเพื่อขอให้เขาเนี่ยพิทักษ์ภัยจากแผ่นดินไหวนะ ซึ่งที่ศาลเจ้าเนี่ยก็มีหินตามตำนานอยู่นะ หินส่วนที่โผล่ขึ้นมาบนพื้นดินเนี่ยก็มีขนาดไม่ใหญ่เลย แต่ว่าส่วนที่ฝังอยู่ใต้ดินเนี่ยเขาว่ากันว่ามันมีขนาดใหญ่โตมาก ไม่มีทางที่จะขุดออกมาได้เลย
เขาว่ากันว่าเนาะ
ใช่
คราวนี้เรามาโฟกัส กันเรื่องที่มา ของชื่อ Daijin และ Sadaijin กันบ้างว่า แรงบันดาลใจเบื้องหลังของชื่อเหล่านี้เนี่ยมาจากอะไรบ้างนะครับ
ก็ชื่อของสองเหมียว Daijin Sadaijin เนี่ยก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะ แต่เราก็รวบรวมข้อมูลมาได้ มีข้อสันนิษฐานหลายอย่างเลย ทีนี้พวกเราต้องมาตั้งสติ จะมีคันจิอยู่2ตัว ตัวแรกก็คือ Daijin ตัวนี้แปลว่า รัฐมนตรีถ้าแปลตรงตัวนะ แล้วก็ตัวที่2 Daijin ตัวนี้จะแปลได้ว่ามหาเทพ เทพใหญ่ อะไรประมาณนั้น ทีนี้มาที่อันดับแรกก็คือน้อง Daijin Daijin เนี่ย เป็นคำนามปกติเลยนะ ถ้าแปลก็แปลว่ารัฐมนตรี หรือที่เป็นตำแหน่งใกล้ๆกันก็เป็นเสนาบดี แล้วคนตั้งชื่อเนี่ยเขาน่าจะตั้งเพราะว่าเห็นน้องมีขนฟูๆตรงแจ้มเหมือนหนวดหรือว่าเคราสีขาว ซึ่งมันก็ไปคล้ายกับ รัฐมนตรีหรือว่าเสนาบดีในสมัยก่อน แล้วก็ด้วยความที่น้องกลายเป็นไวรัลในโซเชียล คนก็เลยเรียกตามๆกันว่า Daijin Daijin แล้วนอกจากนี้ Daijin เนี่ยก็เรียกตัวเองว่า Daijin เหมือนกัน ดูน่าจะชอบชื่อนี้มากๆเลย เราคิดว่ามันน่าจะไปพ้องกับคันจิ Daijin ที่แปลว่าเทพ มหาเทพหรือเปล่า ทำให้แบบดูตัวใหญ่ ดูเท่ ถัดมาก็เป็นสไดจินนะ เราไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเรียกตัวเองว่าสไดจิน เพราะในเนื้อเรื่องเนี่ยก็โผล่มาแล้วก็บอกซูซูเมะเลยว่าตัวเองเป็นสไดจิน ตัวซะในที่นี้ที่เพิ่มมาต่อหน้าคำว่า Daijin เนี่ยเป็นคันจิคำว่าฮิดาริที่แปลว่าด้านซ้าย ก็อันนี้เรามีข้อสันนิษฐานอยู่2ข้อใหญ่ๆ ข้อสันนิษฐานแรกเนี่ยก็เป็นซะ Daijin Daijin ตัวที่แปลว่ามหาเทพ ก็อาจจะแปลได้ว่าเทพที่เป็นศิลาทางด้านซ้าย ข้อสันนิษฐานที่2เนี่ยก็คือซะ Daijin Daijin ตัวรัฐมนตรี อาจจะแปลได้ว่ามหาเสนาบดีฝ่ายซ้าย อันนี้เนี่ยเราก็มีรายละเอียดที่ไป research เพิ่มมาอีกนะ อันแรกก็คือซะ Daijin ที่เป็นตำแหน่งทางการเมือง แล้วก็สไดจินที่เป็นตำแหน่งของตุ๊กตาฮินะนะ อันแรกก็คือสไดจินตำแหน่งทางการเมือง เป็นตำแหน่งราชการในญี่ปุ่นปลายยุคนาระและยุคเฮอัน เป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานกลางที่เรียกว่าไดโจกัง ซึ่งช่วงแรกเนี่ยก็จะประกอบด้วยเสนาบดี3คนก็คือไดโจไดจิง อัครมหาเสนาบดี สไดจิน มหาเสนาบดีฝ่ายซ้าย แล้วก็อุไดจิน มหาเสนาบดีฝ่ายขวา ซึ่งสไดจินหรือฝ่ายซ้ายเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ควบคุมดูแลราชการกับอุไดจินฝ่ายขวา ซึ่งสไดจินเนี่ยก็จะมีตำแหน่งสูงกว่าอุไดจิน
ต่อไปก็เกี่ยวกับตุ๊กตาฮินะ
สไดจินที่เป็นตำแหน่งของตุ๊กตาฮินะนะ ตุ๊กตาฮินะเป็นตุ๊กตาที่ใช้ประดับในวันฮินะมัตสึริ หรือว่าวันแห่งการเฉลิมฉลองการเจริญเติบโตของเด็กผู้หญิงของญี่ปุ่นนะ ทุกคนก็จะเห็นว่าพอถึงฮินะมัตสึริเนี่ยก็จะมีชั้นวางสีแดงๆเป็นขั้นบันไดเนาะ เราเรียกว่าฮินาดัน เราก็จะเอาตุ๊กตาฮินะเนี่ยมาวาง ก็จะมีชั้นจักรพรรดิชั้นอะไรลงมา ทีนี้เรามาโฟกัสกันที่ชั้นของเสนาดีกว่า ชั้นของเสนาเนี่ยก็จะมีสไดจินกับอุไดจิน อุไดจินเนี่ย character เป็นคนหนุ่ม ดูแลเรื่องอำนาจ ตัวตุ๊กตาเนี่ยก็จะมีใบหน้าสีขาวชุดสีแดง มือขวาถือลูกศร มือซ้ายถือคันธนู ตั้งอยู่ทางซ้ายมือเรา แล้วก็สไดจิน มี character เป็นชายชราดูแลเรื่องเกี่ยวกับ wisdom ปัญญา ส่วนใหญ่ก็จะมีใบหน้าสีออกเป็นผิวแดงๆ แล้วก็เคราสีขาว ชุดสีดำ มือขวาถือลูกศร มือซ้ายถือคันธนูเหมือนกัน ตั้งอยู่ทางขวามือเรา จะสังเกตได้ว่ามุมมองซ้ายขวาของตุ๊กตาฮินะเนี่ย มันไม่ใช่มุมมองสายตาเรา แต่ว่าเป็นมุมมองแบบว่าจักรพรรดิมองลงมา หรือว่าเป็นมุมมองของพวกเขาเองนะ
ก็คือมุมมองเรากับมุมมองเขาเนี่ยมันสลับกันอยู่มัน mirror กันอยู่เนาะ
ก็เหมือนกับสองแมวเหมียว เหมือน Daijin ก็อยู่มิยาซากิ ถ้าเป็นทางฝั่งเราก็เป็นทางซ้ายเนาะ Sadaijin อยู่โตเกียว ทางฝั่งเราก็เป็นทางขวา ทำไมถึงชื่อ Sadaijin ก็เพราะว่ามุมมองมันไม่ใช่มุมมองของเราเนาะ ตาม character เนี่ยตัว Sadaijin ก็ดูอาวุโสกว่ามาก แถมตัวก็สีดำเหมือนชุดดำด้วยเนาะ เราก็คิดว่าจากข้อสันนิษฐานทั้งหมดเนี่ย Sadaijin น่าจะเรียกตัวเองเป็นคันจิแบบที่หนึ่งที่เป็นตัวเทพ เป็น Sadaijin แบบมหาเทพฝ่ายซ้าย ส่วนข้อมูลอื่นๆในแบบที่2เนี่ยไม่ว่าจะตำแหน่งทางการเมือง หรือว่าตุ๊กตาฮินะเนี่ยอาจจะเป็น detail ของตัวละครที่มันตรงกันนะ
ก็นี่ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับชื่อ Daijin แล้วก็ Sadaijin ที่เรา research มานำเสนอนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยทั้งคลิปเก่าคลิปใหม่เลยนะครับ
ครับคลิปเก่าก็ดูได้เลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ